ค่ะกลับสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีอีกครั้งค่ะสำหรับ Ep67-67 ในวันนี้นะคะ ที่ห่างหายไปนาน เนื่องจากว่าช่างอรัญ รับงานสั่งทำหลายๆเล่มเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านลูกค้าใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนอุ้มชูช่างอรัญอินเย็นมาโดยตลอดค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอช่างอรัญนะคะ เดี๋ยวถ่ายบนโต๊ะก่อนเห็นช่างอรัญเตรียมไว้ให้เนี่ยนะคะ ทำอะไรเนี่ย นี่คือคงเป็นราคาขายนะคะ นี่คือสินค้าที่เตรียมที่จะคอนเทนต์นะคะ ดูใกล้ๆกันทีละนิดละหน่อยดีกว่า เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวให้ช่างอรัญมา present นะคะว่า เป็นอะไรเหล็กยังไงขนาดเท่าไหร่นะคะ ถ่ายตรงนี้รู้สึกว่ามันจะกลับด้านยังไงไม่ทราบค่ะ นี่ดีกว่า เดี๋ยวไปตามหาช่างอรัญแป๊บหนึ่งนะคะ ช่างอรัญคะ พร้อมที่จะ present หรือยังคะน่ะ
อ้าว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
โดนพายุครับเมื่อคืน
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องเทน้ำทิ้งไงใช่ไหมคะเปลี่ยนน้ำ
พายุ ก็ ยังดูก่อน
ให้ลูกสาว
ดูนะ
ไปค่ะ
ก็วางบนโต๊ะ
ประจำที่ค่ะ
ถ่ายบนโต๊ะเลย
ก็ไปสิคะ
อ้าว
ค่ะ
ราคาเขียนไว้ให้แล้ว
ดิฉันก็เห็นแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ราคาเขียนไว้แล้วเขียนไว้ให้แล้ว
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะคะเขาใส่ราคา
ครับผม
ช่างรันคะใส่ราคาแล้วคิดว่าจะรอดเหรอคะ
นะ นี
ไหนอะ 2950นี่เล่มไหนบ้างอะ
่ สองเล่ม
สองเล่มนี้
ไม่ใช่สองเล่มนี่2950นะเล่มละ <laughs> อันนี้ก็เล่มละ
<laughs> สามเล่มนี้นะคะ
สามเล่มละ เล่มละ
1850มาค่ะ นำเสนอก่อนดีกว่า
อันนี้ อธิบายก่อน
2950เหล็กอะไรคะ
เล่มนี้ เหล็กใบเลื่อยเยอรมัน
อ๋อค่ะ
นะครับเหล็กใบเลื่อยเยอรมัน ใบยาว9นิ้ว ใบกว้าง2นิ้ว สันหนา5มิลนะครับด้ามยาว 5.5 นิ้ว น้ำหนักไม่รู้
ด้ามอะไรคะเนี่ย
ด้ามเป็นไม้ชิงชันครับ
อ๋อค่ะ พร้อมฝักไข่เด็กนะคะ
หอมฝัก
ท่องมาอย่างดีแต่ดันไม่ชั่งน้ำหนัก
นะครับ ก็ยังว่าอยู่เนี่ย หอมฝักไก่เด็กนะครับฝักพก ฝักตัวนี้ เอียงได้90องศา
อืมค่ะ
นะฮะ ไม่ใช่ฝักไอ้เข็มขัดไอ้ที่รัดเข็มขัดมัน
อืม ร้อยเข็มขัด
น้ำหนัก อยู่ที่640กรัม
ค่ะ
640กรัมนะครับ
ถ้าราคาเท่าไหร่นะคะ
2950
ต่อได้ไหมคะเนี่ย 2550ค่ะ คิดนานจังเลย
คนทำมันเหนื่อยนะรู้ไหม
เออเนาะดิฉันโดน
คนต่
FC
อนี่ต่อจัง
ดิฉันโดน FC บางท่านว่ามาให้เลยนะคะว่าคนต่อ คนลดไม่ได้ทำ
คนทำไม่ได้ลด
คนทำไม่ได้ลด ทำดิฉันเลียนแบบเสียงคล้ายๆไหมคะ
กัดฟันด้วยนะกัดฟันพูดนะ <laughs> เอาละครับอ่ะ อะไรนะ
2550นะคะช่างรันได้ไหม
2550 อ่ะไป
ค่ะ ถ้ามีรถมันดูแบบยังไงไม่รู้เรามันเคยไปเสร็จแล้วค่ายเนี้ยนะคะ
อันนี้จัดหนักเลยนะครับได้สบายๆ9นิ้วเป็นแคมป์เดินป่า
อ๋องานหนักได้สบายเลยนะคะ ช่างรันไม่ไปฟันให้เพราะว่าขี้เกียจเก็บงานใช่ไหม
ไม่มันผมแขนไม่ดีแล้ว
แต่ว่าถ้าท่านไหนไป ทดสอบเอง
วิดีโอส่งมา
วิดีโอส่งมาด้วยนะคะ
ให้ดูครับเดี๋ยวผมจะเอาลง
ค่ะ
YouTube ให้
โอเคค่ะ ผ่านไป
2550นะครับ
ลดไปนะคะลดไปมาเล่มต่อไปค่ะ
อีกเล่ม เป็นโบวี่นะครับ
โอ้สวย
ตัวนี้เป็น N695
ค่ะ
ต้านสนิมนะฮะเหล็ก
ค่ะ
N695 ต้านสนิม
2950เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
ใบยาว
ไม่ได้วัดเหรอคะ
ไม่ได้ว่าลืมใบยาว
ค่ะ
6.9 6.9 นิ้ว ใบกว้าง 1.5 สัน 5.5 ด้าม 5.5
อันนี้งานเงากระจกนี่คะ
ก็ไม่ถึงกับกระจกหรอก
ไม่ต้องกระจกกระจก
ก็เอาไว้ส่องสิวได้อยู่
ด้ามไม้อะไรคะเนี่ย
ด้ามไม้ชิงชัน
เหมือนชิงชันเหมือนกันอ้าวทำไมสีไม่เหมือนกันนะคะชิงชันเหมือนกัน
นะฮะ ไม่เหมือนครับมันชิงชันคนละมันคนละยี่ห้อไม่มันชิงชันเหมือนกันแต่คน
ฮะ อะไรมียี่ห้อด้วยเหรอ
ละที่คนละอันนี้ยังไงดีวะพูดไม่อุก มันเป็นชิงชันเหมือนกันครับแต่ในตรงนี้เป็นชิงชันดำ
อายุมันไหมคะ
ไม่ชิงชันดำอันนี้ชิงชันลาย ชิงชันมันมีหลายชนิดนะครับ
ค่ะเหมือนไม้ประดู่เนาะประดู่แดงประดู่ส้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ เหมือนประดู่ก็เหมือนกันประดู่ก็มีหลายสี
นี่แหละคือเสน่ห์ของไม้อะนะคะ
ครับผม
ค่ะเท่าไหร่คะเล่มนี้ค่ะเท่ากัน 2ก็ลดให้เท่ากันค่ะ2,550ค่ะ
2950ไง
<laughs>
2550
เอาวางเลยค่ะ
เอา ว่า
ดิฉันทราบว่ามือจะอ่อนลงมาทันทีเมื่อดิฉันต่อรองราคานะคะ
อ่อน
วางเลยค่ะวางเลยค่ะ
ถอนหายใจถอนหายใจ
ค่ะ
ถอนหายใจ
ค่ะให้ช่างอรัญไปทำใจแป๊บหนึ่ง
ขอทำใจ
ก็หายไปนานก็จัดโปรบ้าง
หายไปหลายวันเนาะ
ใช่ไปทำอะไรมาคะดิฉันบอกท่าน FC กับท่านลูกค้าว่า เมียท่านช่างอรัญมีงานสั่งหลายเล่ม
ทำงานสั่งไปเรื่อยๆ
ขอบพระคุณท่านลูกค้าใจดีนะคะ
พอเว้นจากงานสั่งปุ๊บก็ลงงานขายบ้าง นะครับ
ก็ยังรับงานสั่งเรื่อยๆ
รับครับรับ
ขอให้สั่งมานะคะ
สั่งมาผมทำให้เลย
ค่ะ
ตอนนี้หมดแล้วนะครับ
สั่งมาอีกนะคะ
สั่งมาได้เลย อ่ะต่อไป
มา
มาครับสำหรับท่านที่รอติดตามอยู่ด้ามเขากวางนะครับ เขากวางเล็กนี่หายากมาก ส่วนมากมันจะเป็นแต่เขาใหญ่นะด้ามมงกุฎอย่างนี้นะส
ไป่หาเอาจนได้เลยเหรอ
วนมาก หาจนได้
ที่ FC ต้องการนะนะ
FC ต้องการบอกว่ามีสัก3 นิ้วครึ่งไหมด้ามเล็กๆเรามงกุฎผมหามาให้แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ได้ราคามาถูกด้วยผมก็ขายให้ ถูกกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วมัน 2,000 กว่าใช่ไหม แล้วนี่1850ถูกกว่าไหม
ก็ถูกสิ โอเคเลยค่ะ
ใบยาว 3.5 นิ้ว 3.5 ใบกว้าง 1.2 ด้ามยาว 4 สันหนา
ถ้าซื้อพร้อมกัน3เล่มลดไหมคะเนี่ยเจ้าของเดียวกัน
3 มิล ลด ได้ลดได้
<laughs>
<laughs> ลดได้ สามเล่มนะครับเหล็ก
ค่ะ
N695 นะครับ N695 ต้านสนิม แต่ละเล่ม ก็จะมีความคม เป็นเลิศนี่นะครับ
ช่างรัน น้องหลิวจอมป่วนมาแล้วนะ
ได้ยินเสียงสตาร์ทรถแล้ว
เออ
โอเคนะครับเล่มที่1เล่มที่2เหมือนกันครับเท่ากันขนาดเท่ากันครับ เหล็ก N695 ขนาดเท่ากันนะครับเล่มที่2ใบยาว 3.5 ใบกว้าง 1.2 สันหนา 3 ด้ามยาว 4นะครับเท่ากัน พร้อมฝักด้วยครับอย่าลืมนะจะมีฝักให้ด้วย
อ๋อ เก็บคม เก็บคม
นะฮะมีฝักให้ด้วยนะครับ
พกได้เก็บคม อุ้ย ทำไมตะมุตะมิน่ารักใช้งานได้จริงขนาดนี้เนี่ย
ครับ มีฝักให้ด้วยนะครับ
ต้องรีบเป็นเจ้าของกันแล้วนะคะ
มีฝักก็ใช้เหน็บเข็มขัดได้
สวยสวย
นี่นะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง
เล่มที่3เหรอคะ
เล่มที่ 3เล่มนี้ก็ ใบ 3.5 แต่ความกว้างของใบจะอยู่ที่1 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่1
อันนี้ยาวเรียว
นิ้ว สันหนา
สวย
3 มิล
ค่ะ
ด้ามยาว 4 ตรงนี้รู้สึกว่าด้ามจะยาวกว่าเพื่อนนิดนึงจะเป็นที่
มาตามเขาอะนะคะ
4.5 นะครับมาตามเขา
ค่ะมาตามเขาใช่ไหมคะ <laughs>
มาตามเขา <laughs> มาตามเขา
เขาเป็นใคร
เขาเป็นใคร เอา
ก็เป็นเขามงกุฎเหมือนกันนะคะ
ครับผม 1850นะครับ3 เล่มเล่มละไม่ใช่3เล่ม
ค่ะ เล่มละ 1850ค่ะ
เล่มละ 1850
โอเค
ก็
ลดไหมคะ ดิฉันรอเหอ
<laughs> กูว่าแล้ว ต้องมีอะไรสักอย่าง
น้องหลิวลดเหลือเล่มกี่บาทดีเนี่ย 1850นี่ลดเหลือกี่บาทดีน้องหลิว
ก็500นั่นแหละ
หา
ลูกเยอะไปไหมลดต้อง500นะเยอะไปไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ ลด500แล้วพ่อขาดทุนเลยนะ
ไม่เป็นไรก็100ก็ได้
อ๋อ100ก็ได้อ๋อ
เออ ลดไป100เหรอคะ อ๋อ
เอางี้หนูลดเท่าไหร่ลูก
หนูลดกี่ร้อยอ่ะหนูลดกี่ร้อย
หนูลด200 ค่ะ
อ่ะ 200อ่ะโอเค
เอา 200อ่ะ FC วันนี้
น้องดิวลดให้เล่มละ 200นะคะ
น้องหลิวลดให้ น้องหลิวลดให้เล่มละ200 บาท
โอเคเป็น 1650
เป็น 1650 สนใจทักมาเลยนะครับ
โอเคนะคะ ค่ะมี3เล่มค่ะ
มี3 เล่ม
นะคะ
เดี๋ยวเขียนราคาให้ใหม่ไหม
ไม่ต้องอะค่ะฟังเอาโอเค
ไม่ต้องอ่ะ <laughs> เหลือน้องหลิวลดให้เหลือ1650นะครับ
ค่ะ
อันนี้แม่เขาลดให้ <laughs> เหลือ2550แล้ว ช่างไม่ได้ลดอะไรเลย
ช่างไม่ได้ลดช่าง
อันเดี๋ยวช่างค่อยไปลดตัวอื่นแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวช่างค่อยไปลดที่ว่าออเดอร์สั่งดีกว่า
เวลาเยอะแล้วนะคะเนี่ย เวลาเยอะแล้วนะคะค่ะ
โอเคครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับก่อนอย่าลืมมาเลยนะลูก
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ